นี่คือเย็นวันเสาร์นะครับ ซึ่งวันนี้ตุ๊กก็จะมี mission ให้ผม ซึ่งทำกับข้าวไม่ค่อยเก่งเนี่ยนะครับ แต่ว่าตุ๊กก็อยากให้เป็นเหมือนกิจกรรมครอบครัว ก็เดี๋ยวจะพยายามทำเมนูที่ไม่เคยทำ
เส้นหมี่ราดหน้า
โดยวันนี้ก็จะมีผู้ช่วยเป็นคนนี้ เฮ้ย ผู้ช่วย
คะ
ผู้ช่วยพูด พูดหน่อย หนูจะช่วยอะไรพ่อ
หนูจะช่วยทำอาหารค่ะมาชิมได้ไหมคะ
อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งชิมอีกแล้ว ยังไม่ได้ อ่ะอ่ะเชฟอ่ะเชฟ
ได้ไหมคะ
เชฟตัวเล็กต้องกินก่อน อันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ
พ่อก็ไม่มุ่ง
เออพ่อพ่อ
นี่คือตัวนะคะ
อ่ะ
และนี่คือข้าวโพดนี่คือแครอท
นี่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 วิถั่วอะไรลูกถั่ว
ถั่วลันตู
ลันเตาเล่นมุกนี้อีกแล้ว ลันตูอีกแล้ว นี่คือ แครอท
ข้าวโพดเล็ก
โคตรเละ
นี่ข้าวโพดเล็กเลนี่ชิมไหมครับ นี่เป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ผู้ชายนะครับคนไหนชื่อเลนี่ยกมือขึ้นเลนี่ยกมือขึ้นอ่า
พ่อใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
กินมือ
ผักนะครับที่มีประโยชน์สำหรับเด็กหมูบดว้ายอย่าเพิ่งนี่คือแป้งแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพด
แล้วนี่คือบล็อกอะไร
กินเป็นไหม
เป็น
วันนี้เราก็จะเอา <laughs> นี่นะครับ
พ่อที่คิดไว้แล้ว
อร่อยไหม
ไม่มีรสชาติ
เออใช่ดิมันจะมีได้ไงเราโอเคเอาเริ่มเลยพร้อมยัง
พ่อ
พร้อมทำอะไร
พ่อทำอาหารค่ะ
โอเค
ทำให้ใครกิน
แม่กับน้าเน่ากับเลนี่กับพ่อกับลูกเลยกิน
เฮ้ย
อ่ะมาทำไงก่อนเนี่ย
เอาใส่น้ำมันสิคะ
เราก็ทำไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะดัง
หลังจากนั้นเราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปผัดถูกไหม
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เราใส่หมูค่ะ
อ้าวหมูเหรอนี่ไม่ใช่ว่าผมทำไม่เป็นนะครับคือ
Wash Wash
ใส่บรอกโคล
นี่ถ้าบอกก่อนนะ
hands
ี
ถ้าไม่อร่อยเนี่ย
hands
ผมทำตามตุ๊กนะ
เอ้ยเอ้ยอะไร
ไม่ใช่ว่า
กวาดบ้าน
กวาดบ้านอะไรเราทำไมทำมือเหมือนกำลังเกลียดบรอกโคลี่ขนาดนั้นลูกพอ
ชาไม่ใช่
เอ้ยอีอีเนาแล้วอีเนาอี
อีเน่าเลยนะก็ผัดจนบรอกโคลีมันเริ่มสุกอะค่ะ
ผู้ช่วยเชฟคุยหน่อยดิ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลอะไรละคุยทางนี้นี่เฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ
อาจินเทผักรวมลงไป
สองชิ้น
โอ้ผู้ช่วยใส่เยอะหน่อยหน่อยลูกอ่านี่นะครับจืดมากเลยไม่สนแล้วจะมั่วทำแล้วโอเคไหม
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวไม่อร่อยใกล้แล้วลูกใกล้แล้วสูตรพ่อต้องใส่น้ำมันงาด้วย
อร่อยไหมคะ
มันมีความเค็ม
เฮ้ยแล้วลูกจะกินได้อะคะ
เย้
มันไม่เค็มมาก
อ่ะคนค่ะพอก่อนค่ะโอเค
อืม มันคือน้ำราดหน้าที่รสชาติสุดยอดมากอ่ะ
จริง
พ่ออยากชิมอ่ะ
เป็นไงเป็นไงอร่อยอร่อย
พ่อค่ะ
เพี้ยนอีกแล้วครับ
พ่อบอกจีบู
อร่อยจนเพี้ยนโอเคบอกแม่นี่น่ากินไหมเฮ้ยบอกไม่ใช่แลบลิ้นอันนี้มันเป็นใครสอนแลบลิ้นไปรอที่โต๊ะเลยเดี๋ยวพ่อ
พ่อกัน หมา
ๆมามาช่วยกันจัดโต๊ะดีกว่าเลยเดี๋ยวผัดเสร็จก็ให้กิน
จะเอาจานเอาชามอ่า นี่
ทำไมมันเหมือนสลามเลย
สนามอะไรเหล่าราดหน้าโอ
ลาเนอ
้อ่าราดอ่าจะกินหมดไหมเนี่ย
อุ้ยโห
Wonderful.
อร่อยไหมไหนใครทำยกมือขึ้นเออ อ่าใกล้หมดแล้วตุ๊กก็ใกล้หมดแล้วคนนี้กินจะหมดแล้วเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นทุกวัน <laughs> รู้จักนมเปรี้ยวไหมไม่ใช่นมเสียนะรู้จักป่ะ
ไม่รู้จัก น้ำส้ม
นมส้มไม่ใช่ตอนเด็กๆพ่อกินทุกวันเลยนมเปรี้ยวเนี่ยพ่อจะให้จินชิมโอเคกินนมเปรี้ยวหลังอาหารดีนะลูกพ่อบอกก่อน ภารกิจที่สองนะครับนี่ อ่าขวดเล็กไปลองเฮ้ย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 หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนบอกไม่เอาไง
จินจ้าจิน
อย่าดึงไปนะอย่า
มาทำส้มตำเลย เราแก้กลวยเหรอ
ไม่ใช่นมเก๊กฮวยมันนมเปรี้ยวมันชื่อนมเปรี้ยวดีไลท์รู้จักไหม
ไอ้ชาวบ้านมันไป
<laughs> นี่คืออาการของคนเจาะฝานมไม่ได้ หนูคงไม่กล้ากินหรอก เฮ้ย ตึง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 มันจะเป็นยังไงนะดูดปึ๊ด โอ้โหดู เอากินให้หมดนะ อาการของเด็กกินนมเปรี้ยวครั้งแรกจะเป็นแบบนี้เป็น